สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้เขาบอกเลยว่าตั้งใจมาก เพราะว่าติดใจในรสชาติของหมูสะเต๊ะร้านนางงามใช่ไหมเอ๋
บ้านนางงาม
บ้านนางงาม
หมูสะเต๊ะบ้านนี่ดูถ้วยเขาต้องดูถ้วยนางงามเขา
ไม่เดี๋ยวก่อน พอออเดอร์ปุ๊บนะ นางบอกว่าไม่ได้ จะต้องย่างสดๆให้เลย แต่ไม่ได้ย่างที่ร้านดู
ตอนนี้
ดูแม่ค้ากำลังย่างต่อไปดูแม่หน้าแม่ค้าก่อนสวยไหมแม่ค้า
มาปัว
สวยเดี๋ยวพอใกล้จะย่างเลยเดี๋ยวไปดูซูมลงเตา แต่มาแนะนำมันนี่ก่อน นี่คืออะไรคะเนี่ย
ขาหมูค่ะ
หมูออฟนี่คืออะไรอ่ะ นี่นึ่งเองเอ้ยตุ๋นเองเลยเหรอ คุณแม่ตุ๋นเองเหรอคะอาหารที่คุณแม่ก่อน
ขาหมูเยอรมันขาหมูเยอรมัน
ขาหมูเยอรมันนะคะ
ขาหมูตุ๋นแบบว่าเวอร์วัง นี่เขาบ้านนางงามเขาเนี่ย
หล่อนดูถ้วย
หล่อนดูด้วยเขาส่งนางงามเขาเป็นพี่เลี้ยงนางงาม
เป็นพี่นี้นะคะ
เขาถึงเรียกว่าหมูสะเต๊ะบ้านนางงาม เพราะว่าเนี่ยเขาเป็นพี่เลี้ยงนางงามก็ดูทองสิ ชายใดสนใจจี้จี้ได้เลยนะน่ะ ฝีมือแต่งหน้าเขาละเอียดดูเลยตะกงตะกร้อน่ะถ้วยด้วยนางงามเขา
เออเดี๋ยวแต่พอออฟมาต้องถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าหมูสะเต๊ะนางงามนี่ก็อยากจะรู้แล้วเพราะอะไรอะ
บ้านนางงาม
ไม่บ้านนางงามเพราะอะไร
ก็นี่ไงเขาส่งมา
อ๋อเป็นคนส่งนางงาม
เออ
คุณแม่คะคุณแม่ใครเป็นคนคิดค้นคะเรื่องสูตรคุณแม่เองเลยเหรอใครเป็นคนทำ
ไม่ใช่ช้อนกลาง
แม่คือ
โอเค
กินร้อนช้อนกลาง
อ๋อ เดี๋ยวเรื่องนั้นค่อยไปคุยตอนที่ย่างหมูสะเต๊ะละกัน
ใช่
อ่ะ อันนี้คือน้ำพริกน้ำพริกกะปิ
แม่ ตำเอง
นะคะน้ำพริกเองนะคะ
ยกขาข้างหนึ่ง
และนี่มานี่เต้
แกงเลียงบ้านๆ
แกงเลียงบ้านๆค่ะ
ผักเหมียง
อันนี้ของเป็นของภาคใต้แกงพริกกระดูกหมูอ่อนนะคะ หมูเครือคั่วเกลือค่ะ
ทอดเกลือ
นะคะ
ทอดเกลือ
ทอดเกลือโอเคเดี๋ยว ไปเจอตอนที่หมูเต๊ะแล้วกันเนาะ
หล่อนไม่ชิมก่อนล่ะอย่าเพิ่ง
ชิมอะไรอ่ะ
ชิมก่อนสิ
ขาหมูใช่ไหม
ขาหมู signature ขาหมู
เต้เดี๋ยวจะ signature ก่อน เขาบอกเขาทำเป็นทุกอย่างนะ มาใกล้ๆเลยนะทำเป็นทุกอย่างยกเว้นอาหารฝรั่งนี่ไม่ค่อยถนัดอีดอกกูพับแน่เลยงานเนี้ย
พับแปลว่า
ฮะ
พับแปลว่า
สมรึงกึงกุย
แกงพริกเอ้ยแกง
อ่ะนะคะ ดูปากวายโยชัดๆนะคะ เพราะว่าจะชิมนะคะ
แล้วทำไมหล่อนไม่อ้วนเลยกินไม่อ้วนเลยอ้วน
พ่อผอม
พ่อเราแข็งแรงนะจ๊ะ
คุณแม่
ไม่คน
น้ำ
สมัยก่อนเขาเป็นคนทำงานตลอด
แต่ว่าถ้ากินสัก3 ชิ้นก็คงน้ำหนักคงจะขึ้นมา3 โลอะค่ะ
ยุคเรามันเป็นยุคสบาย
ไม่ไหนแม่ไหน ไม่ให้ชิมพอว่าแต่ละอย่างมันรสชาติยังไงพอจะไม่ควรจะกิน คือบ้านนี้ชีวิตเจ๊กินคือแบบ นาโดง คือประมาณหล่อนสองคำได้เนาะ ได้ไหมเยอะมากเลยเนาะ
นะคะ วันนี้เรานะคะอยู่กับ แม่ค้าคนสวยนะคะ
หมูสเต๊ะบ้านนางงาม คนนี้เขาเป็นผู้พี่เลี้ยงนี่เขาเป็นนางงาม
ถามจริงว่าใครเป็นคน คิดว่าจะต้องใช้ชื่อคำว่าบ้านนางงาม เพราะว่า
เพราะว่าใครเป็นคนตั้งใครเป็นคนตั้ง
ไอ้เข้าไปอีกเข้าไปมุมอีกหน่อยเข้าไปมุมอีก
ฮะ
ตั้งเอง
หน่อย
ตั้งเอง
จ้ะ
นางงามนี่คือส่งนางงามก็คือ
ส่งนางงามประกวด
แล้วก็ได้ตำแหน่งทุกครั้งที่ได้ก็ดูถ้วยนางมีแต่ชนะเลิศอะดูสิ
ทุกครั้ง ล่าสุดได้ที่หนึ่งกาชาดพังงา
ใช่
จริงเหรอหลอดไปวางเส้นหรือเปล่า
อืม อันนี้ไม่ใช่ร้านนะนี่ที่บ้าน
ที่บ้าน
อันนี้บ้านแต่จริงๆแล้วคือขายอยู่แถวไหน
ที่ร้านตั้งตรงไหนที่ร้าน
ขายอยู่แถว หน้าบขสเก่าโคกลอย
ไม่เดี๋ยวก่อน ต้องขอบอกนะว่าไปกินหมูสะเต๊ะทั่วประเทศไทยมาเนี่ย ของหล่อนเนี่ยคือชุ่มฉ่ำที่สุดตั้งแต่ฉันกินมาฉันเอาลิ้นดุนปลุดมันก็ไหลลงไปในคอเลยลิ้นดุนหมูไม่ใช่ยังไม่ทันได้เคี้ยว
ละลายบนลิ้นใช่ไหม
หล่อนมีวิธี หล่อนเคล็ดลับของหล่อนคืออะไรมันถึงได้นิ่มนิ่มขนาดนี้
ไม่ได้ต้องมากินเอง
เอาแล้วมากินเองใช่ไหม
ต้องมาลิ้มลอง
เออต้องมาลิ้มลอง
ไม่ขอบอกเคล็ดลับนิดนึงไม่ต้องบอกหมดอันนี้เดียว
เขาส่งตรงเขาส่งตรงถึงปาก
อ่ะส่งตรงถึงปาก
ส่งถึงที่ป้อนถึงปาก
เออส่งถึงที่ป้นถึงปาก
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่ามีผู้ชายมาสั่งนี่มีโปรแถมไหม
แถมฟรี
ฮะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งนี่คืออะไรจ๊ะ
หนึ่งชุดแถมหนึ่งชุด
ร้อยไม้เพราะอยากจะมาชิมโดยตรงนะ
อุ้ยจริงเหรอ
จริงๆเราจะมาชิมห่อหมกด้วย แต่ว่าวันนี้ห่อหมกไม่มีนะหมด
โอ้ทำไมถึงไม่มีห่อหมกอ่ะ
วันนี้คุณแม่ไม่ได้ทำ
แม่ไม่ได้ทำห่อหมก ก็เลยก็เขาบอกว่าดูสิความน่ารักของนางนางบอกนางปิ้งให้เลยจะได้กินร้อนๆ
อันนี้ปิ้งเสร็จแล้ว
ร้อน
ไม่มันต้องมีน้ำจิ้ม
ร้อนๆเลยนี่ควันออกร้อนๆดูสิแกเนี่ยควันออกเลยเนี่ยร้อนๆ
อืมอืม
มาเข้าถึง
ไม่ร้านตั้งอยู่ตรงไหนอ่ะ หนูหนูออฟ
ทำตามออเดอร์ด้วยแล้วก็ปกติแม่ขายอยู่ข้างโตโยต้าโคกลอย
ข้างโตโยต้าข้อกอยกี่โมงกี่
อืม
จะ
โมง
แม่ขาย4 โมงเย็นจนถึงประมาณทุ่มหนึ่ง
มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
มีจ้า
เบอร์อะไรจ้าบอกสิ
0849944230
คนปิ้งชื่อน้องออฟ
น้องออฟ
อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
0849944230
มี ID ไลน์ไหมจ๊ะ
อืม
add เฟซมาได้เลย
add เฟซบุ๊กอะไรเฟซบุ๊กอะไรเฟซบุ๊กอะไร
ไปเฟซได้เลย
ออฟเอฟเลย AOF
ไม่เป็นไรเพราะเป็นเพื่อนกันในเฟซแล้วแท็กไปดีกว่าตอนลงคลิปเนาะ
AFF
อ่า
จ้า
โอเคเดี๋ยวพี่วายโยจะชิมให้ดูเอาชิมแบบตรงที่กินข้าวดีกว่าเพราะนี่ก็เทมนั่งกินข้าวกัน
ได้เดี๋ยวเราไปชิมกันตรงนู้นได้ดูไฟเห็นชัดๆว่ารสชาติเป็นยังไง
ค่ะ แต่ขอบอกว่าอร่อยจริงๆนะขอบอกว่านี่ขนาดกินเปล่าๆคือ
ก็อร่อยสิล่อไปสองไม้แล้วอีผี
นี่กะมา40ไม้นะเนี่ย กะวันนี้กะพับ
แล้วมันจะพอกระเทยไหมเนี่ย
พอ
นี่
แถมแล้ว
เคยมีคนซื้อเยอะสุด
อืม
กี่ชุด
ตำรวจเคยสั่งเยอะสุด1,000 ไม้
1,000 ไม้เขาสั่งเป็นงานเหรอ
อืม
เขาสั่งไปเลี้ยง
ไม่เอ๋ถ้าคนเขาชอบกินนะมันเขากินได้เป็น40ไม้นะ
ไม่ของนางอร่อยโดยที่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยนะ
อ่ะเอ๋ชวนชิมสิจ้ามีคนบอกว่าอยากเห็นเอ๋ชวนชิม
นี่
ก็บอกเขาสักหวักนี้ ตั้งสองหวักก็ได้ หวักเดียวพอเดี๋ยวหมูเต็มไม่แน่
อืม โอ้ทำหน้าทำหน้า <laughs> จีดาโพจีดาโพ
อย่าพับพับพับ
อร่อยจริงนะ
อือหือค่ะ
มันตรงตูดมีไหม
ต้องใช้ใช่ไหมคุณแม่นะกะทิต้องใช้ มาเพื่อสิ่งนี้จริง ๆ นะขับรถมาจากภูเก็ต เพื่อมากินหมูสะเต๊ะร้านนางงามเขาโดยตรงพอมากลางวันไม่ได้ต้องทำงานเนาะ
เนี่ยได้อะ
บ้านนางงาม
ในบ้านนางงามพูดผิดตลอดอืม
น้ำจิ้มเขาไม่เหมือนใครนะ
เขาฉ่ำมาก
น้ำจิ้มยอมน้ำจิ้มรส
ใจเลย
อะไรอ่ะนี่เอาใส่กับขนมจีนน้ำพริกยังได้เลย
อืมมันคล้ายคล้ายๆกันขนมจีนน้ำพริกมันจะคล้ายๆกันวิธีทำเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เจ๊ว่าขอเราต้องหมูสามชั้น
ยอมครับตรงไหนครับ
หมูสเต๊ะนางงามค่ะ
บ้านนางงาม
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 หมูสเต๊ะบ้านนางงาม
แม่หล่อนก็มีหุ้นส่วนด้วยมันเข้าใจไหม
นี่
พูดดีๆหน่อย แม่พูดผิดคำหนึ่งก็ไม่ได้
หมูสเต๊ะบ้านนางงาม
The best
และคนงาม
บ้านนางงามไม่ใช่บ้านนางงามนะ
บ้านบ้านบ้านต้องบอ
นะหนู
บ้านค่ะ
กว่า
House of นางงาม
ที่ไหนโคกกอยเนาะ
โคกกอยค่ะใกล้กับข้ามสะพานสารสินมาปุ๊บถึงเลย
House of Contest
แล้วเขาบอกว่า
Contest
ที่เนี่ยเขารับส่งถึงภูเก็ตได้ถ้าสั่งเยอะอะงานเงินวันกงวันเกิดงานอะไรมีอะไรอย่างเงี้ย สั่งได้เลย จริงส่งถึงภูเก็ตเลยนะจ๊ะสั่งเยอะอะโอเค
ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ คุณแม่เอ๋
กำลังดื่มด่ำกับกลิ่นอันหอมหวนแล้วก็รสชาติที่มันละมุนลิ้นมากที่สุดนะ
กินไปกี่ไม้ลูก
บ้านเข้าแล้วนะ
ก็แน่นฟอร์กี่ไม้ประมาณ10ไม้ตอนเนี้ยแต่ขนาดควบคุมอาหารนะยังกิน10ไม้เลย
ดูคุณแม่เอ๋แดก
เนี่ยดู
หลายไม้มาก
ดูในถุงนี่
อายเปิ้ลนี่ว่าโป๊ะหมดเลย
เป็นไงพ่อ
พี่ต้อยยังไม่
นี่ค่ะ ดูปริมาณไม้นะ
ไม่แต่อร่อยจริงอันนี้คือไม่จกตายอยู่แล้ว อร่อยคือบอกอร่อยถ้าไม่อร่อยก็คือลบ
คือไงหนึ่งสองสามเยี่ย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 มอะไรอ่ะฝากร้านหมูสเต๊ะบ้านนางงามของคุณอ๊อฟหน่อยจ้า
อยู่โคกกอยจ้าแถวโตโยต้าโคกกอยหมูสะเต๊ะนางงาม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
บ่ายโมงบ่ายเริ่มขายตอนบ่ายๆจ้า
ปิดกี่โมง
ถ้าหมดเร็วก็ปิดเลย
หมดแล้วก็ไปเลยวันหนึ่งขายวันกี่ไม้
วันหนึ่งเคยขายเยอะสุดประมาณ 120 ชุด
120 ชุดนี่คือตีเป็นไม้มันกี่ไม้
มีวันปิดไหมมีวันปิดไหม
1,200 ไม้
มีวันปิดไหม
มีวันหยุดไหมวันไหนไม่อยากขายแบบเชิดๆอะไรเงี้ย
ถ้าว่างก็ขายบางวันไม่อยากขายก็ไม่ขาย
ตาย
อ้าวแล้วคนจะกินจะทำยังไงล่ะ
ตายเปรี้ยวมากอ่ะ
โทรเลยโทรถามก่อน
อ่ะขอเบอร์โทรศัพท์จ้ะ
ถ้ามีงานก็จะหยุดย่าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวติดไว้ที่
อ่ะขึ้นไว้ข้างบนนี้เนาะดูจากพี่เลี้ยงนางงาม ดูจากคนย่างคนเสียบไม้คน
และดูจากนางงาม
ปรุง นางงาม
คือคุณแม่
คุณแม่ด้านหลังคือคุณแม่ของเรา
คือคนหมักสูตรเลย
ก็อยากจะถามว่าใครเป็นคนหมักสูตรแม่เหรอ
แม่ทำทุกอย่าง
แม่ทำทุกอย่างเหรอคุณแม่เอาคุณแม่ตายแล้ว
คุณแม่คะสูตรนี้มาจากไหนคะคุณแม่ คุณแม่คิดเองอ่ะ ดังนั้นอย่าลืมหมูสเต๊ะบ้านนางงามจบท้ายคลิปเยี่ยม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 
อันแรกคือ